สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การเงินโลกนะครับ ปี 1933 นะครับทองคำยังเคยถูกยึดโดยรัฐบาลเลยแล้วทำไมเงินสกุลคริปโตนะครับอาจจะถูกทำให้การถือครองผิดกฎหมายได้หรือไม่นะครับ วันนี้มาชวนคุยกันนะถึงเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องของอำนาจนะครับผู้ที่มีอำนาจจะตัดสินใจทำอะไรนะครับเขาก็จะทำได้นะ แต่ถามว่าถูกต้องตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจึงมีกรรมเป็นของเฉพาะตนไม่เว้นแม้แต่บุคคลใดนะครับ อันนี้จากคลิปก่อนนะครับที่มุมมองของคุณเรดาริโอนะครับที่พูดถึงเงินสกุลคริปโตนะครับกับเงินสกุลดิจิตอลนะครับแตกต่างกันอย่างไรซึ่งขณะนี้อันนี้คือเงินสกุลดิจิตอลซึ่งขณะนี้เฟดนะครับ ก็เริ่มทำเขาเรียก digital wallet นะกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับนะเพื่อเวลาเขาสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือประชาชนพลเรือนเนี่ยนะเขาจะเติมเงินเข้าไปใน digital wallet นะครับก็คือเงินดิจิตอลนั่นเองซึ่งขณะนี้เฟดเริ่มทำ นะครับจีนก็เริ่มทำนะเป็นดอลลาร์ดิจิตอลนะเป็นหยวนดิจิตอลเป็นยูโรดิจิตอลนะครับมันเงินประเภทนี้เขาเรียกว่าเงินดิจิตอลหรือเงินที่ธนาคารกลางเนี่ยนะครับเป็นคนออกเองนะเป็นคนที่สามารถควบคุมเองได้ อันนี้ก็คือประเภทแรกนะที่คุณเรเดโอพูดถึงว่ามันจะมีมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตนะครับเพราะว่ามันมีรัฐบาลกลางนะในการค้ำประกันนั่นเอง ส่วนเงิน อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเงินคริปโตนะครับเงินสกุลคริปโตซึ่งเราคุ้นเคยนะในชื่อบ่อยๆคือบิตคอยน์นะบิตคอยน์เนี่ยเป็นเงินสกุลคริปโตนะครับเป็นสกุลแรกๆเลยนะครับที่เกิดขึ้นของโลกหลักการของมันก็คือว่ามันเป็นลักษณะ decentralized ก็คือการกระจายนะครับโดยที่ไม่มี center หรือผู้ควบคุมนะฮะ แต่ปัญหาก็คือว่ามันก็ทำให้พวกธนาคารกลางไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เพราะควบคุมมันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับที่คุณเรริโอมองนะครับว่าเงินสกุล ดิจิตอลนะครับซึ่งออกโดยธนาคารกลางกับเงินสกุลคริปโตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะ แล้วเขาก็พูดถึงว่ามุมมองของเงินสกุลคริปโตเนี่ยทำไมเขาถึงมองว่ามัน ยังไม่ เท่ากับทองคำนะ เขามองจาก3คุณลักษณะนะเขาบอกว่า1ก็คือว่าถ้าเป็นเงินจริงๆอ่ะมันต้องสามารถที่จะ ใช้ในการทำ transaction นะหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างง่ายดายเหมือนเงินสดเงินกระดาษนะครับซึ่งเงินสกุลคริปโตเนี่ยยังทำในขอบเขตที่จำกัดนะยังไม่แพร่หลายกว้างขวาง ประการที่ 2 ก็คือว่าเขามองว่าเงินสกุลคริปโตเนี่ยนะครับมันมีการแกว่งตัวสูงนะมันก็เรียกว่าไม่ค่อยเสถียรมันไม่เหมือนทองคำเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาความมั่งคั่งที่เรียกว่า storage wealth เนี่ยมันจึงยังเป็น question mark ยังเป็นตัวตั้งคำถาม แล้วประการที่ 3 เขามองว่าเงินสกุลคริปโตเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ออกโดยธนาคารกลางหรือรัฐควบคุมเนี่ย มันก็เป็นคำถามว่า สิ่งที่รัฐควบคุมไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยชอบใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะทำให้เงินสกุลคริปโตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ Ethereum Litecoin หรือสกุลเงินอีกหลายชื่อเลยนะครับเพราะว่าสกุลเงินคริปโตเนี่ยมันมีหลายชื่อเหลือเกินนะ อาจจะเป็นสิ่งที่ใครถือครองหรือนำไปทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเนี่ย อาจจะ ผิดกฎหมายก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นอาชญากรรมทางการเงินก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณเรดาริโอมองอย่างตรงไปตรงมานะครับ ที่มีหลายท่านนะ FC ผู้รับชมถามผมเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะผมก็ไปเอานะมุมมองของมหาเศรษฐีเรดาริโอเนี่ยนะมาพูดให้ฟังนะว่าเขามองว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะมามากขึ้นในอนาคตแต่เงินสกุลคริปโตเนี่ยอาจจะมีปัญหา ในเชิงของรัฐบาลควบคุมไม่ได้นะการแกว่งตัวที่สูงนะครับแล้วก็การใช้ที่ยังไม่แพร่หลายยังไม่สามารถเทียบเท่ากับเงินกระดาษนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับทองคำได้นะ แต่ท่านทราบไหมว่าทองคำเนี่ยทั้งที่มันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะตามที่คุณเรเดโอพูดถึงเนี่ยทองคำมันผิดอะไรนะทำไมถึงถูกยึด คือในปี 1933 เนี่ยนะครับนะในสมัยของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นะครับก็มีการออกเขาเรียกว่า Executive Order นะจากประธานาธิบดี คือคำสั่ง สูงสุดนะครับนะให้ทำการยึดทองคำนะไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งนะทองคำที่เป็นเหรียญนะครับ หรือว่าแม้แต่ทองคำที่เป็นกระดาษนะ certificate นะการถือครองทองคำเก็บไว้ในที่ต่างๆนะตามธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยให้คืนกลับสู่ธนาคารกลาง หรือตัวแทนของธนาคารกลางเป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในช่วงประมาณพฤษภาคมของปี 1933 ถ้าเราฟังนะที่ผมทำคลิปมานะพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านั้นนะครับคือช่วงประมาณ 9 มีนาคมปี 1933 เนี่ยทางประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ก็มีการนะครับพิมพ์เงินออกมาเยอะๆนะตามที่คุณเรเดโอพูดถึงเนี่ย เพื่ออะไรครับก็เพื่อกระตุ้นนะเศรษฐกิจนะครับนะเพื่อทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นนั่นแหละครับจึงเป็นที่มานะครับทำไมเขาถึงยึดทองคำ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะกลับคืนมานั่นเองเพราะฉะนั้นถัดมาในช่วงพฤษภาคมนะครับปี 1933 เนี่ยนะก็เป็นคำสั่งมหาวิทยาลัยในการยึดทองคำก็เราคิดดูสิครับทองคำผิดอะไร ใครถือครองทองคำเนี่ยมันรักษามูลค่าหรือ storage wealth นะความมั่งคั่งของคนได้ นะแต่ว่าทำไมประชาชนถือครองไม่ได้จึงต้องยึดคืนสู่รัฐบาลก็คือเพื่อเสถียรภาพความมั่นคงทางค่าเงินนั่นเอง นะเมื่อมีการประกาศคำสั่งยึดทองคำในปี 1933 เนี่ยนะครับต่อมาปี 1934 เนี่ย ราคาทองคำก็ขึ้นจาก 25 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเป็น 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่คำถามที่ชวนคุยก็คือนะคุณเรดาริโอก็ถามนะในคำสัมภาษณ์เขาก็คือทองคำผิดอะไรทำไมถึงต้องยึดทองคำนะ อำนาจนะครับนะอำนาจของคนที่ถืออำนาจนะครับนะเมื่อมันไปต่อไม่ได้ทั้งสังคมนะเขาก็ต้องทำเช่นนั้น คำถามคือ 1933 ทองคำยังเคยถูกยึด โดยรัฐบาลเลย นะครับแล้วทำไมเงินสกุลคริปโต อาจจะถูกทำให้การถือครองผิดกฎหมายหรือการใช้จ่ายการทำธุรกิจธุรกรรมผิดกฎหมายไม่ได้ล่ะนี่แหละครับอำนาจในมือ ของรัฐนะครับอำนาจในมือของชนชั้นนำอีลิทนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ตั้งไว้เป็นเครื่องหมายคำถามให้ทุกท่านได้คิด เวลาท่านจะกระจายสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยทำไมผมบอกว่าให้กระจายไว้หลากหลาย โดยเฉพาะในสินทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะครับในเรื่องของที่ดินเพาะปลูก นะครับในเรื่องของยวดยานพาหนะนะครับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆนะครับรวมถึงเงินสด แล้วก็เรื่องของทองคำ นะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีนะเงินสกุลคริปโต นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ทราบ ว่า วันดีคืนดีเนี่ยผู้มีอำนาจนะครับรัฐบาลเนี่ย นะเกิดมันไร้เสถียรภาพตรงจุดนู้นจุดนี้เนี่ย เกิดการออกคำสั่งแปลกประหลาดที่เคยเกิดในปี 1933 นะครับในการยึดทองคำนะจากพลเรือน ชาวอเมริกันเนี่ยไม่สามารถถือทองคำแท่งไม่สามารถถือเหรียญทองคำไม่สามารถถือใบ certificate ทองคำได้อีกต่อไปต้องนำส่งคืนธนาคารกลาง แล้วเราจะตอบได้อย่างไรว่าในอนาคตเนี่ยไม่มีคำสั่งแปลกประหลาดอย่างนี้ในการที่ ยึดนะครับนะ เงินสกุลคริปโต นะ ไม่ให้ นำไปใช้หรือถือครอง อาจจะเป็นการผิดกฎหมายได้ใครจะตอบได้ล่ะครับนะอดีตก็เคยทำมา เพื่ออะไรครับเพื่อส่งเสริมการใช้เงินสกุลดิจิตอล นะอย่าง ดิจิตอลดอลลาร์นะดิจิตอลหยวนนะดิจิตอลยูโรนะครับหรือว่าดิจิตอลปอนด์ หรือว่าดิจิตอลบาทด้วยซ้ำไป นะเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับที่ผมบอกนะฮะ ว่าโลกมันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาอรรถประโยชน์ของสินทรัพย์ที่แท้จริงเป็นตัวตั้งเป็นหลักก่อน นะอย่าเก็งกำไรในสินทรัพย์ใดมากเกินไป พวกนี้มันต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับนะอำนาจของคนแต่ผมไม่ได้บอกว่าอำนาจนั้นถูกหรือผิดนะ เพราะว่าเขาทำไปภายใต้สิ่งที่เขาต้องทำ มันจะถูกหรือผิด นะครับมันจะสอดคล้อง ตามกฎธรรมชาติหรือไม่ ผู้ตัดสินใจผู้ทำผู้มีอำนาจก็ต้องรับผลกรรมของสิ่งที่เขาทำนะมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะครับแต่เราซึ่งเป็นประชาชนพลเรือนต้องใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตอยู่กับความเป็นจริงในการใช้สินทรัพย์ที่แท้จริงในการดำรงชีวิตนะครับ ก็เก็บรักษาสินทรัพย์ตามอรรถประโยชน์ที่แท้จริงของมัน นะครับอย่าเก็บส่วนใดส่วนหนึ่งมากเกินไป เพราะเราไม่ทราบในอนาคตเกิด เศรษฐกิจพังล่มล้มลงมาเกิดเหตุการณ์อะไรแตกตื่นเขาอาจจะออกคำสั่งแปลกประหลาดก็ได้นะครับ ถึงแล้วสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านไว้พิจารณานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณนะครับในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับนะใครที่ไม่ฟังมุมมองของคุณเรดาริโอหรือว่าของท่านอื่นๆนะลองย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าๆนะครับจะได้ข้อคิด นะครับนะหรือว่ามุมมองอะไรนะที่ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้จริง นะโดยการพิจารณาไตร่ตรองด้วยตัวท่านเองก่อน นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ